สวัสดีค่ะทุกคนเปิดคลิปมานะคะ เราก็จะเดินเข้าสวนกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะน้องมินตานะคะ ก็เริ่มดาหญ้าแล้วนะคะ ทุกคนนี่ ทุกคนอาจจะเห็นเป็นภาพเร็วๆนะคะ แต่เอาจริงนะคะก็ทำนานเหมือนกันนะคะ ทุกคน และตอนนี้น้องมินตาก็กำลังขุดหลุมอยู่นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเมื่อยมือมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราต้องขุดไปตั้ง4หลุมนู่นนะคะ ทุกคน และตอนนี้นะคะ เราก็ขุดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็กำลังวัดความยาวของไม้อยู่นะคะการนี้ขึ้นค่ะ
ซึ่งก็เกิดเหตุ
โอ้ยแตกซะเนาะองค์
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาตัดไม้เท่าขนาดที่เราวัดไว้เมื่อกี้เลยนะคะ และต่อไปเราก็จะเขี่ยๆดินหรือว่ากลบดินเข้าไปเลยนะคะ นี่ทุกคน แล้วเรานะคะก็จะเอาด้ามเสียมนะคะ กระแทกดินเข้าไปเลยค่ะ เพื่อให้มันแน่นนะคะทุกคน แล้วเรานะคะก็จะเอาไม้ขึ้นไปแล้วก็เราก็จะมัดไว้นะคะ ขั้นตอนนี้นะคะเราทำเพื่อให้เถาของเสาวรสนะคะเลื้อยไปตามไม้ไผ่ที่เราทำไว้นะคะ ทุกคน และขั้นตอนนี้นะคะ เราต้องมัดให้แน่นๆเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าถ้ามีฝนพายุเข้าเนี่ย มันก็จะทำให้พังได้ค่ะ เดี๋ยวมามัดให้ครบ4มุมกันเลยค่ะ แล้วขั้นตอนนี้คือเราเอ๋อมากๆเลยค่ะ ทุกคนคือเราตั้งกล้องไว้อีกด้านหนึ่งแต่เราไปทำอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็ไม่เห็นเลย แล้วเราก็ต้องมานั่งขำตัวเองอยู่แบบนี้นะคะ ทุกคนนี่ก็คือผลงานของวันนี้ค่ะ โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตเสาวรสให้ทุกคนดูบ่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากทุกคนกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ